ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี่รับเข้าอีกหนึ่งเคสทาทา CNG นะ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่า รถเครื่องเดินไม่เต็มสูบมีลมรั่วออกมาที่ฝาสูบนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เกียวเสีย โอ้ มันไม่ใช่สูบเดียวแล้วเนี่ย ฮะ อันนี้ก็ระเบิดออกมาเนี่ย
แรงดันกระแทก
เรียบร้อย เดี๋ยวดูนะว่าเป็นอะไรบ้าง เกลียวหัวเทียนน่าจะไปนะครับ เปิดฝามาดูนะ เดี๋ยวจะเอาไปทำเกลียวนะ เนี่ยเกลียวล้มนะ เกลียวเสีย สูบ2โอเคดูหัวเทียน ไปเรียบร้อย ประมาณนี้เลย ฝามาทำเกลียวมาเรียบร้อยนะ เรียบร้อย ตามใหม่หมดเลย4หัว หลังจากประกอบฝาเสร็จเรียบร้อยนะฮะมาติดเครื่องดูกันนะ เครื่องติดนะ นิ่งๆเลย นี่ก็ หลักๆเลยคือแก้ปัญหาเรื่อง เกลียวหัวเทียนรูดสูบ2นะเปิดฝาเอาไปทำเกลียวใหม่นะครับแล้วก็ตาบเกลียวใหม่ จบสวยๆนะฮะ สำหรับเคสนี้ ลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ